จังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพและมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่หลายสถานที่ หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่มีตำนานและประวัติมายาวนานก็คือเขางู ซึ่งนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่มีความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยทวารวดีนะคะ สวัสดีค่ะ และใน EP นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จะขอนำเสนอตำนานเขางู เจ้าพ่อเขางู และประวัติของถ้ำที่อยู่ในเขางู มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ ชื่อเขางูนี้ไม่ปรากฏชัดเจนเป็นหลักฐาน มีการเล่าขานว่าเดิมมีพญางูใหญ่อาศัยอยู่บนเขา บ้างก็ว่าเพราะลักษณะของเทือกเขามีความคดเคี้ยวสลับซับซ้อนคล้ายงูเลื้อย จึงเรียกว่าเขางู และชื่อเขางูนี้ปรากฏในพงศาวดารสมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีตำนานเล่าจากคนในสมัยก่อนว่า เขางูเป็นเมืองลับแล ซึ่งชาวเมืองลับแลจะมีรูปร่างสันทัดคล้ายกับคนไทยโดยทั่วไป แต่จะมีภาษาพูดที่แตกต่างจากคนไทย ชาวเมืองลับแลจะเป็นกลุ่มคนที่มีความซื่อสัตย์ ขยันทำมาหากิน รักเดียวใจเดียว ไม่ลักเล็กขโมยน้อย อยู่กันเป็นกลุ่ม และจะพบเห็นชาวเมืองลับแลได้ ก็เมื่อเวลาใกล้ค่ำ ภายในถ้ำของชาวเมืองลับแล จะมีข้าวของเครื่องใช้ครบทุกอย่าง โดยเฉพาะพวกถ้วยชาม เครื่องเรือน เครื่องใช้ในครัว และมีถ้ำที่สามารถทะลุผ่านไปยังเมืองลับแล ซึ่งมีผู้คนชาวลับแลอาศัยอยู่ แต่ไม่มีใครสามารถมองเห็นคนเหล่านั้นได้ วันดีคืนดีก็จะมีเสียงปี่พาทย์ดังออกมา และในสมัยก่อนเมื่อชาวบ้านจะทำบุญเลี้ยงพระ ก็จะไปอธิษฐานขอยืมถ้วยชามจากคนลับแล ก็จะมีถ้วยชามจัดวางไว้ตามที่ขอยืม ต่อมามีคนขอยืมแล้วไม่นำไปคืน ทำให้คนในเมืองลับแลไม่ให้ยืมอีกต่อไป ต่อให้มีผู้ไปอธิษฐานก็ไม่ปรากฏสิ่งใดขึ้น ปากถ้ำที่เข้าไปสู่เมืองลับแลก็ถูกปิด นี่คือที่มาของชื่อถ้ำฝาโถ ซึ่งเป็นถ้ำที่อยู่ในอาณาเขตของอุทยานหินเขางู ที่อยู่ห่างจากถ้ำฤาษีไปทางตะวันตกกว่า 250 เมตร นอกจากมีส่วนของพระพุทธรูปหินทรายที่พบภายในถ้ำเป็นจำนวนมากแล้ว ถ้ำฝาโถยังมีจุดเด่นอยู่ที่ภาพพระพุทธรูปปางไสยาสน์ขนาดใหญ่ ที่มีประภามณฑลหลังพระเศียรเหนือขึ้นไปเป็นภาพเทพชุมนุม และภาพรูปปูนปั้นรูปต้นสาละทางด้านทิศเหนือ เป็นการสลักพระสาวกสององค์ โดยในวันขึ้น1ค่ำเดือน 11 จะมีการจัดงานนมัสการเป็นประจำทุกปี และตำนานของงูยักษ์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำบริเวณเขานี้ เล่าไว้ว่าในอดีต มีเจ้าชายซึ่งเป็นนักล่าผู้ชำนาญ ได้เดินทางมายังเขางูนี้ วันหนึ่งในขณะที่กำลังออกล่าสัตว์ ก็ได้พบกับถ้ำขนาดใหญ่ เมื่อเดินเข้าไปในถ้ำก็ได้พบกับงูยักษ์ขนาดใหญ่ที่น่ากลัว งูตัวนี้มีความวิเศษสามารถพูดภาษามนุษย์ได้ เจ้าชายพยายามจะฆ่างู เพื่อเอาหนังของมัน แต่ก่อนที่เขาจะลงมือ งูได้กล่าวขอชีวิตกับเจ้าชาย พร้อมทั้งบอกว่า ตนเคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่ถูกสาปให้กลายเป็นงู เพราะทำบาปในชาติก่อน งูเล่าให้เจ้าชายฟังว่า เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ ได้กระทำบาปร้ายแรง จึงถูกสาปให้มาใช้กรรมในร่างของงู เจ้าชายเห็นใจจึงไว้ชีวิตงู และสัญญาว่าจะทำบุญให้งู งูขอบคุณที่เจ้าชายไว้ชีวิต และเล่าว่าหากพ้นจากการใช้กรรมในครั้งนี้แล้ว ก็จะสามารถเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ได้อีกครั้ง ตำนานนี้เป็นตำนานพื้นบ้านที่เกี่ยวกับเขางู ชาวบ้านบางคนยังเชื่อว่า งูที่ถูกสาปยังสถิตอยู่ที่ถ้ำ และจะมีการทำพิธีขอพรหรือทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของงูที่ถูกสาป และบนยอดเขางู เป็นที่ตั้งของถ้ำฤาษีที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำมีรอยพระพุทธรูปขนาดใหญ่ นั่งห้อยพระบาทในปางแสดงธรรมเทศนา จำหลักบนผนังอันเป็นศิลปะสมัยทวารวดี หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าพระพุทธลายถ้ำฤาษีเขางู เล่ากันว่าในการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ น่าจะตรงกับสมัยคุปตะของอินเดีย เพราะบริเวณรอยของพระบาท มีจารึกอักษรอินเดียอ่านว่า บุญวรฤาษีศรีสมาธิคุปตะ หมายถึงชื่อบุญพระฤาษีคุ้มครองสมาธิณเขางู และที่ทุ่งเขางู ที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลเกาะพับพา อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ณ ทุ่งราบนี้ เคยเป็นสมรภูมิรบในสงครามเก้าทัพ ซึ่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยเสด็จพระราชดำเนินทุ่งเขางูหลายครั้ง ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2442 ครั้งนั้น พระองค์ได้เสด็จประพาสทุ่งเขางู ได้ทอดพระเนตรสภาพทุ่งเขางูในฤดูน้ำหลาก และต่อมาภาพน้ำท่วมที่ทุ่งเขางู ยังถูกใช้เป็นตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดราชบุรีในช่วงปีพุทธศักราช 2500 ถึง 2509 อีกด้วย และสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ก็ทรงประทับใจกับภาพทัศนียภาพและความงามของทุ่งเขางู โดยทรงกล่าวถึงทุ่งเขางูไว้ดังนี้ ฉันเพิ่งเคยมาเห็นที่ทุ่งเขางูในฤดูน้ำคราวนี้ พอแลเห็นก็ทำยอมโดยทันทีว่า บรรดาทุ่งที่เที่ยวเล่นในฤดูน้ำจะเป็นทุ่งใดในกรุงเก่าก็ดี บรรดาทุ่งที่เคยไปเห็นแล้ว ไม่มีแห่งไหนที่สู้ทุ่งเขางูนี้เลย โดยเป็นทุ่งกว้างน้ำลึก และมีเขาอยู่ใกล้ๆ จะเล่นเรือพายไปเท่าใดก็ไม่มีที่สุด โดยจะมีเรือใบเล็กๆ มาแล่นเล่นก็ได้ กระบวนที่จะเที่ยวทุ่งเก็บสายบัวอย่างกรุงเก่าก็ได้ หรือจะเอาเรือแวะจอดเข้าที่ดอนขึ้นไปเก็บน้อยนาก็ได้ จะเดินเล่นเที่ยวไปถึงเขาก็ไม่ทันเหนื่อย เพราะอย่างนี้ใครๆถึงกลับมาชมกันว่าสนุกนัก และในช่วงที่มีน้ำท่วมมากที่สุด คือเริ่มตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำเดือน 11 เป็นช่วงฤดูน้ำหลาก ยังมีเทศกาลประเพณีพายเรือไปนมัสการหลวงพ่อฤาษีและรอยพระพุทธบาท ในช่วงนี้ของทุกปี ถือเป็นงานประเพณีที่อยู่คู่กับทุ่งเขางูนี้มาช้านาน นี่เป็นเรื่องเล่าของทุ่งเขางูในสมัยก่อนนะคะ มีการพบหลักฐานว่าบริเวณเขางู เคยมีผู้อยู่อาศัยตั้งรกรากหลักแหล่งทำมาหากินกว่าพันปี เนื่องจากพบซากโบราณวัตถุภายในถ้ำสำคัญ 4 ถ้ำ คือถ้ำฤาษี ถ้ำฝาโถ ถ้ำจีน และถ้ำจาม ซึ่งล้วนแต่เป็นถ้ำเก่าแก่ มีร่องรอยประวัติศาสตร์ และร่องรอยทางพระพุทธศาสนาอยู่มากมาย เช่น พระพุทธรูปจำหลัก และภาพสลักที่ฝาผนังถ้ำ ที่แม้ส่วนใหญ่จะผุพังและบุบสลายไปตามกาลเวลา แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังคงความสมบูรณ์และความงดงามอยู่ และที่อุทยานหินเขางูนี้ นอกจากจะมีถ้ำฤาษี ถ้ำฝาโถ ถ้ำจีนและถ้ำจามแล้ว ยังมีภูผาแรด ที่ถูกเรียกว่ามุมลับของเขางู ที่มีความสวยงามอยู่ด้านหลังอุทยานหินเขางู ที่ยังเป็นที่ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ จะมีทั้งภูเขาที่มีลำน้ำและวิวป่าไม้สวยงาม จนมีภาพยนตร์หลายเรื่องใช้เป็นฉากมาแล้ว และนี่ล่ะค่ะ อุทยานหินเขางู แหล่งท่องเที่ยวที่เคยเป็นแหล่งระเบิดหินปูน ที่ต่อมาได้ถูกพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว และยังมีเส้นทางขับรถเลาะรอบเขา เทือกเขาต่างๆมีความลดหลั่นกันคล้ายงูเลื้อย และยังเป็นแหล่งโบราณคดีที่หายาก เพราะมีถ้ำที่แต่ละถ้ำมีภาพสลักหินที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่มีมาตั้งแต่สมัยทวารวดี หากคุณผู้ฟังสนใจเชิญไปเที่ยวชมธรรมชาติ และความสวยงามของอุทยานหินเขางูได้ทุกวันนะคะ เยี่ยมชมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนะคะ และหากมีความผิดพลาดประการใดทั้งช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ